สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ พาลุงเสือไปเที่ยวไซอีกแล้วมื้อนี้ มันจอดอันนี้โพดบดเลอะเลยมาข้างหน้าจังมาจอดอยู่ว่างนี่ ว่างห้องกลางมันจังบ่กีด ฝนก่อนไป ก่อนเดินทางนะ ต้องทำความสะอาดรถก่อนนะลุงเสือนะคะ โอ้เอาสาย เอาสายเสียบแจ็คก่อน เปิดเพลงให้ลุงเสือฟังนะจะได้ไม่ สายตัวนี้ เอา จะว่าให้ชงกาแฟให้กับท่านได้ชงอยู่
กินดอกไปเลย
ฮะ
กินดอก
กินเอ็มร้อยเนาะ ซื้อเอ็มร้อยเงินยายอาจ สุกี้นะเมื่อคืนบ่ได้กินนะเพิ่นนอนรับนะ เอฟ ซี นะฮะสุดแต่ว่าอยากกินนะ ตามลุงเสือไปนะคะทำธุระเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทำธุระกันนะคะ
พี่นะลูก วางดีเด้อ
ลุงเสือลุงเสือใส่เสื้อสวยเด้อมื้อนี้พี่น้อง ย่างไป แนมหน้าเฮ็ดหยัง <laughs> บักบิ๊กว่าจังใดก็ แนมหน้าได้ติ นั่นเลี้ยวไปหยังพุ่น ไปเบิ่งแนวกินบ่ฮะ
ยืนถ่ายอยู่นี้
คือบ่ย่างไปเบิ่งก่อน จังค่อยย่างออกมา
ข้าวคือแล้วข้าวเมื่อเนี่ย
ซื้อหยังล่ะว่าท่านได้รู้อยู่ โอ้เกือบกิโลละหกสิบ มันโลยี่สิบห้าบาทในปี โอ้ฟักทองฟักทอง เอาอะไรไปกินเย็นเนาะ ให้ลุงเสือมาดูก็ไม่มา ทางนี้อาหารทะเลนะคะ เอฟ ซี
แห้งแล้ว บ่บ่แม่นแห้งเด้อันสองอะคือเขียดสดๆน่ะนะแต่ว่าเขียดแห้งน่ะเขาเจ้าเฮ็ดจานละร้อย
ไข่มดนะคะ
เขียดสดเขียดนอกมันโลละร้อย แต่ว่าเขา
ก็เป็นกล้องบอก เอาหน้าเขาโต โอ้ยหลาย
มาเด้อ ดอกกระเจียวสิบบาทได้อค่ะ
<laughs>
อันนี้ลูกมันนี่เจ้าบาท
จักสิเอาอย่างนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ย ไข่มดแดงคนนะ
ไข่มดแดงมาจ้างามๆมาใหม่ๆ
ไข่มดแดงสวยมากนะคะ จักสิเอาอย่างจังว่าเลาะอยู่นี่
แม่นกเป็ดน้ำก็มีนั่น ลดได้ แม่ร้อยเดียวตัวนั้น หนึ่งร้อย
เฮ็ดหยังกินเนาะนกเป็ด
บอก
เดี๋ยวค่อยเลาะเบิ่งก่อนจักสิเอาหยัง
ไข่นกเป็ด
ไข่มดแดง โอ้ร้อยซาวเลยพี่น้อง แมงจีนูน
อันยังบ่คะ
ไข่มดแดง จักจะกินอะไรนะคะ ซื้อไม่ถูก ปลาช่อนยังอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่บ้านนะ บิ๊กบอกซื้อขนมจีน
ข้าจะฝอยอยู่
ขนมจีนไม่ได้มาขายนะ เอฟ ซี นะคะ ให้ลุงเสือมาเลือกไว้เอาอย่างไปกิน ภาษาซื้อไม่ถูกนะคะ แต่ไข่มดแดงและหลาย
เอาบ่ฮะเอาบ่
ไข่มดแดงไปก้อยบ่
ลดห้าสิบบาทแล้วบ่ ร้อยนึงเอาเก้าสิบ ลดห้าสิบบาทนะ เอาบ่เอาของไหน
<laughs> อันนี้ก็คืออันนั้น
แม่หวานเนี่ยของไหนอ่ะ
เก้าสิบบ่
อืม อืมไม่ลดให้ของนี่บ่
เอากองอันเอาอัน
เอาบ่
เอาตัวนี้
เอาช่วยมาให้แม่เอาช่วยตลบมาให้มันสองขา
โอ้ย
เอากล้วยกันไหม
เอาใส่อันนี้ดันก็คือได้หลายนะ เก้าสิบบาทนะสิ ไก่บ้านนะคะ โอ้ยผักหวานเห็ด ไข่มดแดงไปก้อยฮะ เห็ดเฟืองไปตำบ่ จานเท่าใดคะเนี่ย
ห้าสิบค่ะ
ไปปิ้งตำ ตำตำตำ เห็ดฟางเนี่ยสีสวยมากเลยนะ เอาตัวนี้ก็ได้ ไปปิ้งตำนะคะ
ก็ยังเว้นหกหน่วย ตำกินที่แค่โทษโทษโทษ
ว่าจะเอาไปตำนะ
ตำมาแล้วเอาจงไว้หกหน่วยหน่วยนี้นะ หก ห้าสิบเนาะไหลเอาหกสิบบอกแล้วห้าสิบเอาหกสิบสิทอนสี่สิบ อากาศ
ป้า
ถุงละสี่ร้อย
หัวน่ะซ้ำพี่
อยู่ใส่
ข่อยปลูกนั่น
ซื้อมาปลูกแน่
ข่อยเอามาให้ลูกข่อยหนึ่งป้า อันปลูกนั่นมันมักน่ะคือขี้เถ้าเด้อ
บอก
เออ ขี้เถ้า
ที่เท่าหยัง
ขี้เถ้าเฮาดังไฟนี่
บอกบ่อื่นแล้วดังคุณ
เออ
เออ เอามาใส่โลดเปิดหัวมันนี่ข่อยอยากจะอ่อน
บอก
โอ้
พอเห็นเขาเจ้าลงเฟซอยู่
อืม
ซื้อของหวานนะคะ
ยายจ่อยว่าอยู่บ้านแพทย์มี
อืม
เมื่อวานนี่เห็นในโทรศัพท์เขาประกาศขาย
แซ่บนะคะร้านนี้จะเป็นกะทิสดนะ
โลละสามสิบห้า
ข่อยปลูก
เอฟซีนะ
บาทว่าสิชวนบักตะอยู่
ข่อยปลูกปีที่แล้วนี่ได้อยู่โลละหัวโลหัวละโล
บอก
ได้เห็ดฟางได้มดแดงนะได้ไข่มดแดงนะคะ ได้ไข่มดแดงนะคะเย็นนี้
อืม
เอาอย่างน้อไปฝากบิ๊กนะคะ บิ๊กอยากกินขนมจีนนะคะ เราจะไปทำเอาบ่ ทำน้ำยาก็ ดู เอาอะไรล่ะ ผลไม้ เดี๋ยวไปซื้อแคนตาลูปดีกว่านะ
โอ้ยเนาะ เฮ็ดแขวเด้
<laughs>
บีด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 
ไข่มดแดงได้แล้วนะ เดี๋ยวเรากินชาเขียวก่อนนะ ชาเขียวแก้วหนึ่ง ร้านประจำนะคะ มาต้องกินนะ ชาเขียวนะคะ ตลาดของเยอะมากนะ เอฟ ซี นะคะ กับข้าวเยอะนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ก็จะผักก็จะเป็นผักบ้านๆเนาะ กำละสิบบาทก็ กำใหญ่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ